สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หากินหาอากาศครับพี่น้อง ช่วงบ่ายๆครับ มาจุดลงไฟครับพี่น้อง กลับมากับสร้างเหน่งให้เราครับกับ กับไอช่องมนุษย์กบ Channel ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม ไปเบิ่งเพิ่นยิ่งป่าครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็เอามา บังหนึ่งครับ หนึ่งนิ้วครับรอลุ้นครับพี่น้อง
เรื่อยหางไม่ดูเลย
ครับกำลังลบหางล่างหัวครับบังนี่บังนิ้วหนึ่งครับ
กล้วยเอาตัวขา
ล้างโดยมือน้ำช่างหนึ่งครับ ค่ายเพชรสันตอก
สิลูก
ครับ
ผู้ใด ก็อย่าลืมฝากช่องมนุษย์กบ
ครับฝากฝากช่องแล้วครับ
อย่าลืมเด้อเบิ่งยิ่งป่ายิ่งป่า
ครับ
เบิ่งหน้ายิ่งป่า
ช่องมนุษย์กบ Channel นะครับฝากกดติดตามแล้วนะครับผม
กบแจ้งครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ ขอผู้ละผู้ผู้ละแชร์แน่มาสิ
ขอคนละหนึ่งแชร์ครับกดไลค์ กดติดตาม
เดี๋ยวปีปีปีสิมานี่สิเฮ็ดคลิปต่อไป บนยิ่งป่า
ครับ ปี
น้ำโขง
ปีซีมาเลยครับปฏิเหตุคลิป
บ่เฮ็ดแล้วแต่ว่าเฮ็ดแค่สิบหก อี พี แล้วบ่ทันเฮ็ดต่อ
เขาเลือกลูกเขยก็ต้องเลือกผู้ใดหาป่าเก่งเฮ็ดหน้าเก่งแต่สมัยนี้เขาเลือกผู้ใดเล่นบั้งไฟเก่ง เขาเลือกมันคือเก่า มันคือเก่า เลือกผู้ใดเล่นบั้งไฟเก่งเป็นลูกเขย
ใกล้เสร็จแล้วแล้วครับล่างใกล้แล้วแล้วครับ
บ่บอกผู้ใดประมาณ สองเจ็ดสามเจ็ดแปด หลุดเลยพี่น้อง
บั้งไฟขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ
ตีอยู่ ไปอยู่ท่าติ่งไวๆอยู่
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดแปดบอกครับเจ็ดสามเจ็ดแปดโอ้ เจ็ดเจ็ดอยู่บ่บ่มักจะบอกครับเราเจ็ดสองบ่มักเลยเอาเจ็ดสามเจ็ดแปดเลยเอาเจ็ดกว่าเนี่ย ธรรมดามาตรฐานนี่ใคร พัชรพรบ่บวกผู้ใดครับเจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดแปด
มื้อนี้อากาศชื้น
พัชรพรกับรุ่นไปครับบ่บวกไข ประมาณ เจ็ดสามเจ็ดแปด บอกแล้วครับ
กำลังสิยัดต่อแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับพี่น้อง
พัชรพรบอบวกไพ่ว่าจันบัง เก็บไปสองบ้างครับกับเสมอโตครับตัวนี้
การ เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยไปขึ้นท้ายครับมนุษย์กบ Channel ครับเป็นผู้แบกไปครับใช้ซื้ออานุนหน่อยครับ รอลุ้นกันครับพี่น้อง อานุนหน่อยครับราคาร้อยแปดสิบถึงสองร้อยครับ รอลุ้นครับพี่น้อง
เจ้ารถน้ำยอดบั้งไฟเจ้ากินเบิดทุกราคา
แปดสิบถึงสองร้อย อานนท์น้อยครับแปดศูนย์สองร้อยเป็นกำลังใจให้ครับมาอานนท์น้อยพร้อม ล่างมือก่อนล่างมือก่อน
แม่นปู
โอ้มีบางอย่างประเด็นน้ำเนาะอานนท์น้อยเนาะ พร้อมไหมพร้อมเนาะเอาเลยนับหนึ่งสองสามไปครับ
ไป
โอ้ไปดีของเพิ่นจะแต่ละอานนท์น้อยว่าตันซื้อเพิ่น หางบางยอดก็มีแม่เปิดเปิดไปจักหน่อยมีเกี่ยวลากๆจักหน่อยอ้าวกำลังไปครับในรุ่นระดับแปดสิบสองร้อยอานนท์น้อยครับ ลากๆจักหน่อย
ทางลากแล้ว
นนท์น้อย
ติดลูก ติดเรียบร้อย
มันเบาพอแล้ว
เริ่มลากมาแน่ครับของอานนท์น้อย อ่ะออกมาแล้วครับเก้าเอครับผู้ใดตกรถตกล่าบ้างนี่ น้ำพี่น้อง เก้าเอห้าสิบเด้อเปอร์เซ็นต์กระเป๋าที่ดอก
เบาเลยนะครับ
โอเคได้ยินคำนี้ละเบาแล้วอานนท์น้อยเบาแล้ว
สี่สิบเก้าได้พี่น้องรุ่นเลยครับ ครับของเบาได้อยู่เรื่องของทีมงาน อานนท์น้อย
เอาเบาได้แล้วครับเรดาร์
สองร้อย ของเบาได้อยู่
จับเวลาเรดาร์ก็ได้ จับบั้งไฟพอได้ดิ
นะครับทำเวลาอยู่ครับ
มาแล้ว เก้า เอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กับมาผู้เดียวคือเก่าล่ะกับทีมงานกับบุญแม่มาจอยเหลือแต่จีบผู้เดียวครับเป็นกำลังใจให้ครับเวลากันบ่เก่งไงผู้ใดบ่ยังยังน้ำกุนเอาสู้ๆไป
เบาขึ้นไป เบาเลยดีครับ
อนุน้อยร้อยผ่านไป
ร้อยผ่านไปแล้วครับ ราคาร้อยแปดสิบ
เอามาอยู่กับอนุน้อยกับเบิงไป
แปดสิบห้าสองร้อย
แปดสิบสองร้อย
นอนดีอยู่
แปดสิบสองร้อย
อยากจันเนี่ยแต่บัตรขึ้นแล้ว ให้ยวนผ่อนให้
เดี๋ยวนี้เก้าเอกคือบ่มีบวกผู้ใดเนี่ยยอดต่างมันไปจะได้บ่มาบวกเลยบอกว่า
สิเป็นเรดาร์บ่ได้ดอก
ไปยังบ่เห็นหู
พะวงแต่กล้องลืมจับเวลา
แขนก็บ่มาบวกให้เลยว่ะโอ้ อ๋อ ท่านอยู่เบื้องหลังอยู่แต่ว่าบวกกันย่ำไหนมิแต่ล่งเหวว่าท่าน
ยังมาทันลงครับ อ่านุ่นน้อยครับ
ร้อยสี่สิบผ่านไปเอาดูไปอนุน้อย
ร้อยสี่สิบพันครับ
แรกครับพี่น้องแต่การลงก็ถือว่าเบาอยู่ดอก
เบาดีอยู่ครับ
ไปกันเลยนั่งกันอยู่ดอกตอนนี้ก็ร้อยห้าสิบผ่านไป
ร้อยห้าสิบพันครับ
สร้างน่ะบ่เสียดอก
อืม
อนุน้อย ตอนนี้ก็ ร้อยหกสิบอนุน้อย
ร้อยหกสิบพันครับ
แบ่งรุ่นกัน ร้อยเป็นยังไง
ย่านแต่มันเจ้าล่ะ มันเผาหลาย ดอนเบิดเลย ทางหัวหล่อนเจ็บแสกเลย
อนุน้อย จากเวลานี้ก็ร้อยแปดสิบดูไปดูไป
เผาหลายนะวะ
ร้อยแปดสิบพันครับ
เก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบพันครับ
สองร้อยได้เปรียบ
เอา สองร้อยได้เปรียบแล้วครับ
เวลานี้ก็สองร้อย
อ่าสองร้อยผ่านไป สองร้อยผ่านไปครับ
น้อยก็ได้ตามลงมา
โอ้ยเหยียบดัก
ถึง